ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภชัยวงศ์บุญยงนะครับ เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามหรือฟีโบ้ครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมแล้วก็มาเข้าร่วมในงาน สามสิบ ปี ฟีโบ้นะครับ สามสิบ ปีสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม Robotics for Sustainable Future ครับ สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามครับ เราก่อตั้งในปีคศหนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ โดยดรชิด เลาวัฒนาครับ เรา จากวันนั้นถึงวันนี้เราคาดหวังว่าสถาบันเราจะเป็น ผู้ นำเทคโนโลยี robot และหุ่นยนต์หุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติ แล้วก็ เอ ไอ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยเพื่อทำให้การผลิตอุตสาหกรรมรวมทั้งรวมถึงการใช้ชีวิตสามารถทำได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าพูดถึง สามสิบ ปีที่แล้วครับ การจินตนาการ robot หรือว่าระบบต่างๆเหล่านี้เป็นไปได้ยากมากนะครับ แต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นของอาจารย์ครับพอถึงปัจจุบัน สามสิบ ปีเราได้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆต่อ ประเทศไทย สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามครับ เรามีภารกิจหลักๆ สองอย่างนะครับ คือสร้างคนกับสร้างเทคโนโลยีครับ ในการสร้างคนเราเป็นสถาบันภายใต้มจธนะครับอยู่ระดับเดียวกับ คณะนะครับ โดย เรามีการให้ปริญญาเฉพาะทางทางด้านหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติ วิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ปริญญาตรีโทและเอกครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับเราจะมีการ training กับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็โรงเรียนนะครับ โดยทั้งหมดนี้ครับเรามุ่งหวังจะสร้างบุคลากรที่มีความสามารถเป็น High Skill Worker นะครับในการ Research Development แล้วก็สามารถสร้างเทคโนโลยีของหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติและ เอ ไอ ได้ สิ่งใหม่ๆจริงๆมันเกิดขึ้นทุกวันนะครับถ้าเมื่อกี้ถ้าพูดถึงด้านเทคโนโลยีครับ ตอนนี้ robot เอ ไอ ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้มันสามารถขยับขึ้นไป มากยิ่งขึ้นนะครับ คือทำ robot ทำ เอ ไอ แล้วก็เครื่องจักรต่างๆเนี่ยครับทำยังไงให้มัน เข้าใกล้ชีวิตมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าปัจจุบันเราพูดถึงเทคโนโลยี ในกรอบ Industry ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งนอกจากเราจะพูดถึงการผลิตแล้วนะเราพูดถึงการนำ Human Factor ครับ การนำ มนุษย์เข้ามาสู่ กระบวนการมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยถ้าเราพูดถึง Aging Society เนาะเราก็พูดถึงคนที่มีผู้สูงอายุทั้งหมดเนี่ยครับเราสามารถนำกลับมาเข้ามาสู่ในในในระบบครับ เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนมาก ถึงแม้ร่างกายอาจจะไม่เหมาะกับการทำงานในโรงงาน แต่ว่าสมองแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นการนำทั้งหมดนี้มาประยุกต์เข้าด้วยกันครับ เราจะสามารถได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ นอกจากนั้นครับถ้า พูดถึงเรื่องการสร้างกำลังคนนะครับ ปัจจุบัน เรียกได้ว่าการพัฒนาคนในกลุ่มของ robot เอ ไอ Automation ในประเทศไทยน่าจะยังขาดเยอะนะครับ สิ่งที่อาจจะเป็นปัญหา ต่อผู้ประกอบการก็คือว่า บุคลากรที่เรา ทางประเทศเราได้สร้างขึ้นมาเนี่ยครับมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะฉะนั้นที่ ฟีโบ้ เรามีการเรียนการสอนที่เน้นเอ่อ work ที่เน้น experience ครับเน้นประสบการณ์ในการเรียนรู้นะครับ นอกจาก การเรียนรู้การทางด้าน hard ทางด้าน hard skill ที่เราจำเป็นอยู่ละในการทำ หุ่นยนต์นะครับ เราพูดถึงการเครื่องกลไฟฟ้าคอมพิวเตอร์จำเป็นมากอยู่แล้ว นอกจากนั้นเราจะมี soft skill ครับที่เราพยายามจะใส่เข้าไปเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้สามารถนำเนี้ยไปต่อยอดได้นะครับ ซึ่งผู้เรียน เราเน้นออกเป็น สาม กลุ่มครับ Career Path อาจจะเป็น Technology Leader นะครับเป็น Engineers หรือเป็นผู้ประกอบการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติครับที่สามารถ มีความสามารถออกชั้นนำสู่ต่างประเทศได้